น้อยเดียวไปได้ ข้ามเลย ข้ามมัน ข้ามมันเออ
โอ้โห ไอเฮียมาม่ารสโอริโอ
โอ้ยพี่กลายเป็นต้นคริสต์มาสไปแล้วอ่ะ
ใช่ โหโคตรยื้อเลยอะ ไอ้สัตว์เก่าหน้ากา
เก่าบ่เก่ากินเกาเหลากระจายเด้อ
จะจบแล้วพี่หรือว่ายัง
ยังเลยครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใกล้ละ เกือบหลับแต่มันดันกลับมาได้เลยนะ
เกือบรับแต่กลับมาได้
มีกล่องม่วงไหมพี่เตอร์
ใครผมมีแล้ว ไอเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอันอื่นอะมีก็
มาหัวต้องพอ
เฮ้ยแบบนี้
แล้วศพอื่นมีไหน
ครับพี่วงใบอุ้ยสีม่วงนั่นของอะไรอ่ะ อุ้ยขอได้ไหม อุ้ยดาบทาซี่อะพี่ พี่มีดาบทาซี่ไหมผมขอ แลกกับงาวก็ได้แลกกับหอกก็ได้
ไม่มี มามีมามี
ไม่มีเลยอะเศร้าอะ
มามี ถ้ามีผมก็เก็บเองแล้วกัน ไปเข้าวง
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึง
ตะกี้เหมือนจะดับอะนะแต่กลับมาได้โอ้โหแต่แบบยื้อขั้นสุดเลยแต่
สุดๆ แต่ตะกี้ถ้าผมแปลงร่างบัตตันคือผมเรียบร้อยอะ
แม่งสุดเลยนะ
ตะกี้อะพี่เตอร์ ถ้าผมแปลงร่างบัตตันคือผมตายแน่นอนอะ
แต่ผมเจอผมสู้ผมเอ้ยเหี้ยมันโดนติ้งตอนช็อตสุดท้ายพอดี
พี่เตอร์
มีคน กี่คนกี่คน เนี่ยใครโยจะตายมา
ตีหนึ่งผมตายละ <coughs> โดนไอ้หยังวะงงชิบหาย ชุดเดียวอ่ะตายเลย
อ๋อรู้ละ พี่โดนทีเดียวเกาะแตกปะ แบบเซตเดียวใช่ไหม
ใช่ อืม
เออตั้งแต่อัปเดตมาพวกผมก็เพิ่งโดนไปกันอะวันเนี้ย
มันเป็นอะไรวะ
มันไม่รู้ว่ามันแรงตามรูนเว้ย
ไอ้ รุ่นใหม่กัน รุ่นใหม่แฮมากะอิ
มัน
ไอ้เหี้ยแม่ง ยังบัตตันแด้อย่างเลยอ่ะโดนชุดเดียวเลยนะ
เพราะว่าของพวกผมแม่งไอ้เหี้ยพี่คิดสภาพเพื่อนผมเกาะทองทีเดียวไอ้เหี้ยหมดหลอดอะ หมายถึงมันทำใส่เขานะ
อือหือ ยังไม่ทำได้หาเอาเลย
โอ้ ตาย ตายวง
งงเลยพี่งงเลย
มันเป็นอัปเดตรุ่นใหม่กับมูให้ในกีที่แบบไอ้หมื่นป่ายให้น่ะ
หูอีซื้อดีวะโมโหกัน
หรือเปล่าวะ น่าจะแม่นแล้ว
หูอีซื้อดีวะ ไม่น่าไปเปิดอันนั้นยกเล่นเลยนะกี้
เพื่อนเขาเหรอเพื่อนเขาก็แตกอะ
กำลังเปิดให้ไง
ตัวเปิดตั้งแต่ตะกี้อะตัวเฮิ่มมากินอยู่เม็ดเดียว
อ่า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  อ่าไป เอา อ่านี่แม่นะ เร็ว
พี่เต้ยชวนหน่อยพี่
เออ
แป๊บนึง ผมกำลังอยู่ในหน้านี่อยู่เลย <laughs> กิมได้ปะคาบอ่ะ
คาบคืออย่างโอเค
ปะคาบคือ ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่าง แต่ก็ติดท็อปห้า
อืม ไม่ได้ทำไอ้เฮียวิ่งอย่างเดียวอะ
<laughs>
อ้าวมันมีถึงอันนี้เลยเหรอเนี่ยมันไม่ได้มีถึงสุดแค่3,000มันมีถึง5,700เลย
ใช่ใช่
อะไรเหรอ
ของเบิ่มๆเลยดี เนี่ยพอดีอะเหรียญที่น่าจะแลกได้แบบ
คือลือคือลือ
เต็มตีนอะ น่าได้พอดีในชุดไอ้เหี้ยดาบสวยดิ
อ่าได้ธนูทองซ้ำแหมแล้วอ่ะ <coughs>
Sorry แหลก อย่าบอกว่ามันเปิดอันนี้ให้กูนะ
อะอะไรนะ
เมื่อผมกำลังดูอยู่ว่ามันเปิดอะไรให้ผมหรือเปล่า
Ray Tracing
โอ้โหแม่งปรับภาพให้ผมสูงมากเลยอะ
ปิดเลย ใช่บอกแล้ว เกมมันจะถ้าอัปเดตมาใหม่มันจะ ปรับตาม default กระจอก แต่ default มันโหดมาก ไปไหนคะ แล้วทำไมอุ้ยอ่ะ ฮะ ตีบอก กินไหม
来吧，扫除一切黑暗。
คือตัว คุณหาตัวเล่นได้แล้วเหรอ
ฮะ
ว่าทุกคนหาตัวเมนของตัวเก่าแล้วก็ได้แล้วก็ไอ้
ได้ละผมอีหานี่แหละ
เดี๋ยวตกเมน
โอ้ยแหลกไปโหลด Singularity เฮียอะไรเข้าไปเนี่ย
ตอนนี้เล่นหมิงดีกว่า
อ๋อ มันไปโหลดอะไรใส่
ยำเย่ไง
จับจับ เอาใบมาดีกว่า ลงไหนก็อัปปีจะไล่เหมือนกันเว้ย
<laughs>
จริง ว่าลงตรงไหนก็อัปปีจะไล่มาก
เกิดเฮียอะไรขึ้นว่า มันไปตั้ง setting เกมเองแล้วมันไม่ปรับคืนให้ผมอีกแล้วเนี่ย
มาแล้ว
อืม ต้องนะต้องปรับประมาณรอบสองสามรอบอะ
อ๋อแม่งเปิด refresh rate กูว่าแหลกชิบหาย
คนเยอะอะพี่ตรง
ตีหนึ่ง เก็บก่อนเลย
อ๋อค้าง
มาหัวมันหนีเอาก่อน โอเค ตรงนี้มันน่าจะมีคน น่าจะหนีเขาไปลงที่เมืองกันละ ยิ้มเล่นกระบองอยู่ก่อน
ไปก่อนเลยพี่ หาอันอื่นเล่นกัน กระบองมัน หันละงูนงีด
来这里。
คิดไปเอง
หาอันอื่นเล่นต่อ แต่ถ้าเจอดาบทาซี่นี่
好运在我们这边。
ขอสักหน่อยอะพี่เฮ้ยพี่มีคน
我有神。
พี่ ครับผม
อยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่นี่คน
กี่คนวะเนี่ย กำลังไปหา
我受伤了，别！
听我指挥。
เฮ้ยเอ้ยลืม มีสองคนนะพี่เต้ย
斩断杂念。
ไปเลยไปเลย
ไปหาเกม
โอ้ฮะ
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยแหลกแหลกที่อะไรตอนนี้
护甲粉末，护甲粉末属于船长。
วะ
别弄脏我的刀！
มันแหลกอ่ะผมมันว้าป่ะตอนนั้น
相信我，你需要。
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่แต่แหลกมากเลยอ่ะ
相信我，你需要。
หรือว่าเพราะ stream ด้วยวะ
ต้องไปดู setting อีกรอบหนะ
เอา stream ตัวด้วยเปล่า
น่าจะอ้อค้างเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนไหม
อ๋อกูจะปรับภาพก็ไม่ให้กูปรับนี่อะไรเหี้ย ระบายอารมณ์ดีก็
ฟักดูอีกที่
还是
我即是妖刀的化身。
เพิ่งมาเดี๋ยวมาให้ของ ผมเคยได้เงินตันสุดในเกมแล้วพี่100,000อะ
มีเท่าไหร่100,000นะ
100,000
ทำไงจะได้100,000วะ
ไม่รู้ผมไปฆ่าใครมาก็ไม่รู้แม่ได้มันมีอยู่ 80,000ตัวผมมีอยู่20,000
护甲粉末，好东西。
100,000พอดี
ได้ achievement ไหน achievement เด้งเหรอ
ไม่เด้งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ๋อจบละ ไม่ตื่นเต้นเลย
ฝากดูตัวหน่อยพี่ผมขอตั้งภาพแบบ
เอาไปแล้วทีนี้
เป้าหมายเขายังอยู่ที่เมืองข้างใน ถ้าจะบัสซ่าไหมก่อน ใช่ไหม
หมายถึง
บรู ว่า
ว้าเขาจะบัสซ่าไหมก่อน
จะเล่นจบตานี้
โอ้มันแหลกมากแหลกจริงๆนะเนี่ยมันเล่นแทบไม่ได้เลย
จะไปแล้วกัน
ตอนบ่ายเมื่อกี้เล่นได้ปกติไหม
เออพอ stream ปุ๊บแม่งหนักเลย
ไปที่ stream แล้วล่ะ
น่าต้องเปลี่ยน CPU จริงๆอ่ะ
กระบี่ไม่สวยเลย ต้องกระบี่ กระบี่แดง <coughs> ใช่ไหมจิม
暗域
เออ
即将蔓延。
看看这个，看上去很贵重。
โอ้ดับใหญ่
เงาเอ้ยพอดี ตัวกูบางมากเลย เออพี่กิมพี่ต้องเฉลี่ยรูนใส่ให้มันอันนี้กันด้วยนะ ที่พี่โดนแล้วมันบางอ่ะถ้าไปใส่รูนโจมตีหมดอ่ะ โดนฮิตเดียวตัวพี่หลับเลยอ่ะ
极阴之力
แต่มันจะมีรูนกลมกับรูนเหลี่ยมไงรูนที่เป็นแท่งกับรูนที่เป็นวงกลมอ่ะ
毁灭一切。
ใช่ใช่
รูนวงกลมป้องกันอ่ะ
เฮ้ยพี่เก็บตังค์ซื้อไอ้การ์ดม่วงหน่อยเหรอ 15,000เก็บเลย มันต้องมีของมันต้องมี
มี ของมันต้องมี4,700อ่ะใครจะอันนี้ก็ออมตังก็
รวมแล้วก็ซื้อคนหนึ่งเก็บไว้เลย ของมันต้องมีจริง
เกมอ่ะ
รวมรวมรวม
เกม
รวมไปที่เราน่ะ
有敌人
ง่ายสุดละ
在我附近。
เงินเงินเงิน ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่อี
15,000บ่พอ
อ่ะ
ขาด 3,000 หาที่หนึ่งได้
หมดแล้วเนี่ยไปเอาที่ประตูสิ
หมดละ
没什么。
ไปเอาที่ประตูหา quest ทำเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
อีก 3,000 พี่ เราต้องซื้อขึ้นยันม่วงก่อนเพราะมันเล่น 3-3 นี่ผมไปดูมันยันม่วงแม่ง
โอเคจัด
คดีพลิกไอ้เหี้ย
มันก็ต้องทำ quest หา quest ทำอ่ะ
อีก 450 อ่ะเออ
หาป้ายทำปะ หาป้ายไหม
ใช่ใช่
ก่อนกี่นาทีก็
ไม่รู้พี่แต่ผมว่าผมก็ซื้อได้เรื่อยๆ
หรอ จำมาได้อ่ะ
มีคน อ๋อไม่ใช่ ก็ผมขอไป